นะ เราจะเห็นได้ว่าอานาปานสติเนี่ย ไม่มีสติปัฏฐานสี่กับมีสติปัฏฐานสี่คนละอย่างกันนะ คือคนที่เจริญสติปัฏฐานอานาปานสติเนี่ยต้องเข้าใจคำว่าอานาปานสติก่อน ถ้าไม่เข้าใจเนี่ยมันไม่ได้ มันเป็นมิจฉาบทมันไม่ใช่สัมมา คืออานาปานสติเนี่ยมันมีสองนัยยะ นัยยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเจริญอานาปานสติแบบสติปัฏฐาน นัยยะหนึ่งเนี่ยเขาจะเจริญอานาปานสติแบบปฐมฌานเห็นไหม แสดงว่าอานาปานสติเนี่ยสามารถจะเจริญเป็นสติก็ได้จะเป็นสมาธิก็ได้ แต่สมัยนี้เนี่ยเขาเจริญกันเพื่อสมาธิเท่านั้น มันไม่เป็นสติปัฏฐานเลย นะ อันนี้ก็คือ คนที่ไม่เข้าใจอานาปานสติเนี่ย ก็คิดว่าอานาปานสติถูกหมดเนี่ยมันไม่ใช่ถูกหมดนะผิดก็มีถูกก็มีนะ ผิดถูกนั้นอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่ตรงที่ว่า เราต้องเจริญสติ สติก่อน โดยมีอานาปานสติเนี่ย เป็นแบบสติปัฏฐานสี่ นี่คนไม่เข้าใจตรงนี้หรอก นะ แต่ส่วนมากแล้วคนจะเจริญอานาปานสติแบบปฐมฌานทั้งนั้นเลย ซึ่งมันไม่มีสติปัฏฐานนะ เวลาเข้าสมาธิก็นิ่งเวลาออกมาก็เที่ยว เที่ยวเพราะอะไรเพราะสติอ่อนแอสติปัฏฐานไม่มีสติปัฏฐานไม่ได้เจริญ ก็เที่ยวกันทุกคนเนี่ย เวลาเข้าสมาธิก็นิ่งเวลาออกมาก็เที่ยว เที่ยวแล้วเอาไม่อยู่ด้วยนะ ถึงจะอยู่ก็อยู่ได้แป๊บเดียวก็ไปอีก นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า คนนั้นไม่เจริญสติปัฏฐานเป็นอย่างนั้นหมดเลย ส่วนคนที่เจริญสติปัฏฐานมาเนี่ยเวลาเข้าสมาธิก็นิ่งเวลาออกสมาธิก็ไม่เที่ยว เพราะสติปัฏฐานนั้น เป็นผู้กำจัดการเที่ยวได้แล้ว เพราะการเที่ยวของเรานั้น เป็นกิเลสของเรา นะ การเที่ยวของเรานั้นเป็นกิเลสฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยฆ่ากิเลสได้ ก็กลายเป็นว่าการที่จะฆ่ากิเลสนั้นเราไม่ได้หมายถึงว่าใช้สมาธิไปฆ่า เราใช้สติปัฏฐานสี่ฆ่า ถ้าคนไหนไม่เจริญสติปัฏฐานสี่ก็เท่ากับไม่ฆ่าเลย เมื่อไม่ฆ่าเลยเนี่ยเวลาเข้าสมาธิก็นิ่งออกมาก็ต้องเที่ยว เที่ยวนั่นก็คือไม่ฆ่าเลย เขาฆ่าไม่ได้หรอก อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า เขาคนนั้นเนี่ยไม่เข้าใจว่าพุทธศาสนานั้นสอนอย่างไร การที่เราจะเข้าใจในพุทธศาสนาเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าพุทธศาสนาเนี่ยสอนให้ทุกคนละกิเลส นะเป็นเป้าหมายสำคัญสูงสุดคือการละกิเลส แต่ สมาธิเนี่ย มีมาก่อนพุทธเจ้าแล้ว มีเป้าหมายว่าทำใจให้สงบเท่านั้นแต่กิเลสเนี่ยละก็ได้ ไม่ได้ละนั่นแหละความจริงละไม่ได้อยู่แล้วล่ะ นะ แสดงว่าสมาธิเนี่ยเขาต้องการสงบเท่านั้นเขาไม่ได้ถึงกับว่าต้องละกิเลส นะคนที่แสดงว่าคนที่ทำสมาธิเนี่ยเขาไม่ได้หวังว่าจะละกิเลสนะเขาหวังให้จิตสงบเท่านั้นเอง แล้วก็การสงบนั้นไม่ได้บ่งบอกถึงว่าการละกิเลสนะ แสดงว่าคนที่ทำสมาธิเนี่ยเขาให้จิตสงบเขาก็พอใจ ส่วนการละกิเลสนั้นเขาเกิดไม่ได้หรอก ก็เป็นที่มาว่าเวลาเข้าสมาธิก็นิ่งออกมาก็เที่ยวเที่ยวเพราะกิเลสมีนั่นเอง เพราะเขาไม่ได้ละ อันนี้เขาเรียกว่าสมาธินอกคำสอน นะคำสอนเนี่ย ต้องให้ละกิเลสแต่ตรงนี้เขาไม่ได้ละ ทีนี้คำสอนพระเจ้าเนี่ยให้ละกิเลสละกิเลสจะละได้อะไรด้วยสติปัฏฐานสี่ ก็ด้วยกรรมฐานห้านั้นอันเดียวกัน แสดงว่ากรรมฐานห้า สติปัฏฐานสี่นั้นอันเดียวกัน เรามาเจริญกรรมฐานห้าเจริญสติปัฏฐานสี่เพื่อจะละกิเลส แล้วเจริญสมาธิละได้ไหมละไม่ได้ แล้วเราเจริญสมาธิไปทำไม เราเจริญสมาธิเพื่อให้จิตสงบเท่านั้นเอง ไม่ได้ละกิเลสอะไรเพราะละก็ไม่ได้อยู่แล้ว ก็กลายเป็นว่าคนที่ทำสมาธินั้นไม่ได้หวังละหรือหวังละแต่ละไม่ได้ นะแต่กิเลสนั้นจะตายเพราะสติปัฏฐานสี่นี่เอง เท่ากับว่าคนไหนไม่ทำผมขนเล็บฟันหนัง สติปัฏฐานสี่ก็เท่ากับว่าฆ่ากิเลสไม่ได้หรอก นะนี่ก็ขอให้เข้าใจนะว่าคนที่ไม่เจริญสติปัฏฐานสี่มันฆ่ากิเลสอะไรไม่ได้หรอก เราทุกคนจะเห็นได้ว่าการฆ่ากิเลสนั้นเป็นความสำคัญ นะเป็นความสำคัญว่าพุทธศาสนาสอนให้การฆ่ากิเลสนั้นเกิดขึ้น ไม่ใช่แค่ความสงบ ความสงบนั้นน่ะ เราทำสมาธิก็สงบแล้วแต่ว่ากิเลสมันไม่ได้ละ นะมันก็สงบชั่วคราวเท่านั้นเอง อันนี้ศาสนาพุทธเนี่ยสอนให้การละกิเลสเกิดขึ้น เมื่อละกิเลสแล้วความสงบก็จะตามมา เมื่อความสงบตามมาเนี่ยความสงบนั้นก็จะเป็นความสงบ ถาวรได้ ไม่ใช่ชั่วคราว นะเพราะอะไรเพราะกิเลสมันหมดก็ต้อง ยืนยาวกว่านะเป็นความสงบที่มีตลอดเวลา อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า ทุกคนไม่เข้าใจเรื่องของการละกิเลสหรือความสงบ นะอานาปานสติเนี่ยเราเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราจะทำแล้วจะถูกทุกคน แล้วเราต้องละกิเลสก่อน แล้วเราค่อยไปทำสมาธิ อันนี้พระพุทธเจ้าสอน นะ กิเลสที่จะละก็คือกาม นะ กิเลสที่เราจะละก็คือกาม ถ้าเราไม่ละกิเลสก่อนเนี่ยไปทำสมาธิเนี่ย สมาธินั้นก็ไม่มีผลประโยชน์อะไร นะสงบจริงแต่กิเลสไม่ออก มันไม่ได้เอากิเลสออกนะมันก็สงบได้ชั่วขณะเท่านั้นเนี่ยชั่วคราวเท่านั้นเนี่ย แต่เมื่อเราเอากิเลสออกได้เนี่ยเราก็จะสงบถาวร นั่นแหละคือความต้องการของเรา จิตของเราจะสงบถาวรไปเลยนะ จิตของเราก็จะ ละกิเลสได้แล้วเราค่อยไปทำสมาธิทีหลังเพราะสมาธิเนี่ยเป็นของฆ่ากิเลสไม่ได้อยู่แล้วแต่ทำเพื่อสงบ ให้มาก ให้ยิ่งขึ้นไป เพราะเรามีความสงบอยู่บ้างแล้วไงเราก็สงบมากกว่านั้นได้ ก็คือว่าสมาธิเนี่ยเป็นความสงบลึก แต่สติเนี่ยเป็นความสงบตื้น นะ เมื่อเราตื้นได้เราก็ลึกได้เราก็ได้ทั้งสอง แต่ถ้าเราลึกได้ตื้นไม่ได้ออกมาก็ล้มเหลวนะ ส่วนมากแล้วเนี่ยคนที่ทำไม่เจริญสติปัฏฐานเนี่ยไม่เจริญกรรมฐานห้าเนี่ยเวลาเข้าก็นิ่งออกมาก็เอาไม่อยู่ จิตก็จะไปอย่างเดียว นะเพราะไปเพราะมันมีกิเลสอยู่ นะนี่ก็จะเป็นอย่างนี้หมดเลยสมาธิ นะมันจะนิ่งตอนที่เราเข้านะ ออกมาก็ไปเรื่อยไปเรื่อย จิตของเราก็กลายเป็นว่า ละกิเลสไม่ได้มันไปก็ไปเพราะมีกิเลสนั่นแหละนะกิเลสนั่นแหละพาไป ทีนี้เราละกิเลสก่อนก็เลยว่าต้องเจริญสติปัฏฐานสี่ก่อน นะเจริญสติปัฏฐานสี่ก่อนก็คือการ เอาจิตมามองตัวเองนี่เอง การมองตัวเองนั้นจะมีสี่ประการก็คือหนึ่ง เราต้องตัดเรื่องคนอื่นออกไปก่อน นะนี่คือว่า อันดับแรกเนี่ยเราต้องตัดจิตของเราเนี่ยไม่ให้คิดถึงใคร คิดถึงใครจิตเราก็ไม่สามารถจะดำเนินเป็นธรรมะได้ ให้ตัดเรื่องเหล่านั้นไปก่อนตัดด้วยสติปัญญาความเพียร ความเพียรข้อที่สองเราจะนำจิตมามองตัวเองให้เห็นไม่เห็นเราจะหาอุบายมา อุบายต่างๆที่เราเคยน้อมนำมามองตัวเองได้เราจะเอาอุบายเหล่านั้น มาน้อมนำมองตัวเองไปเรื่อยๆก่อน ความเพียรข้อที่3เราเห็นตัวเองบ้างแล้วเนี่ยเราก็อยู่กับตัวเองบ้าง นะ เห็นผมอยู่ผมเห็นขนอยู่ขนเห็นเล็บอยู่เล็บเห็นฟันอยู่ฟันอยู่ฟันเห็นหนัง เห็นอะไรอยู่อันนั้น เมื่อจิตของเราอยู่กับตัวเองได้ จิตเราก็ขาดคนอื่น จิตของเราก็เลยตั้งมั่นขึ้นมาเป็นสมาธิ นั้นสมาธิตรงนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ สมาธินี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ แล้วสมาธิที่เกิดขึ้นเนี่ยคนละอย่างกันกับสมาธิที่เราทำสมาธิที่เราทำเนี่ยเป็นยังไง สมาธิที่เราทำก็คือดูลม อานาปานสติ แต่ไม่เห็นกายเห็นแต่ลม แต่สมาธิที่เราเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ย เราดูกาย เห็นการอาการ32ของเรา เห็นแล้วเราก็ตั้งจิตไว้อยู่ตรงนั้น และจิตจึงก่อตัวเป็นสมาธิขึ้นมา สมาธินี้เนี่ย เรียกว่าญาณ สมาธิที่ดูลมเรียกว่าฌาน นักปฏิบัติเริ่มสัมผัสว่าสมาธินะ มันไม่ได้มีอย่างเดียวนะ มีสองนะจิตดูจิตเป็นฌาน จิตดูกายเป็นญาณ เราสังเกตไหมว่าในโลกนี้เนี่ยอะไรอะไรก็มักจะมีสอง ฉะนั้นสมาธิก็ต้องมีสองไม่ใช่มีอันเดียว ความเพียรข้อที่สี่ก็คือปิดหูปิดตาเราก็ต้องปิดหมด นะเราเปิดแล้วจิตเราก็ไปเลย ไปอยู่กับโน่นคนนี้ เราปิดเสียโดยการที่ว่าเห็นตัวเองก็ถือว่าปิด เห็นผู้อื่นก็ถือว่าเปิด นะเราก็จะเป็นอย่างนี้ เท่ากับว่าอริยมรรคเนี่ยการฝึกไม่เหมือนกันการทำสมาธิอย่างที่เราทำกัน นะ อริยมรรคเนี่ยหรือสติปัฏฐานสี่เนี่ยหรือว่าจิตมองกรรมฐานห้ามองตัวเองเนี่ยอันเดียวกันนะ มันไม่เหมือนการทำสมาธิสมาธิเนี่ยต้องนั่งทำ นั่งแล้วก็ดูลมไปบริกรรมไปอย่างเงี้ย ให้จิตมันรวม นะจิตมันไม่รวมก็ให้มันรวมลงไป อย่างนี้เขาเรียกว่าทำสมาธิดูลมอย่างเดียวดูจิตอย่างเดียวไม่ดูกาย กายดูยังไงก็ไม่เห็นอยู่แล้ว มันไม่เห็นตั้งแต่แรกแล้ว นะเขาก็ไม่ดูไม่เห็นก็เลยไม่ดู นั่นเอง นะ แต่คนที่เจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยเขาก็ไม่เห็นเหมือนกันแต่เขาจะดูจนเห็นน่ะ เขาจะมีวิธีของเขาอยู่เท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ว่า นักปฏิบัติ ต้องเข้าใจนะว่าเจริญสมาธิกับเจริญสติปัฏฐานหรือว่าเจริญมรรคเนี่ยคนละแบบกัน